วันนี้อากาศดีจัง วิวก็สวยสวยถ่ายรูปฉันหน่อยสิ
เออเดี๋ยวเราถ่ายให้เนี่ย
โอเค โอเค
ค่ะแดดมันสะท้อนแสง ได้เลิกได้ไหม
ได้ได้ได้ เอาเดี๋ยวเราจะเอาลงเฟซรูปนี้ดีไหม
เดี๋ยวเอาไปให้ ส่งลงกลุ่มให้เพื่อนเลือกดีไหม
ดีดีดีงั้นส่งลงกลุ่มเลยนะ
ฟ้าใสแกเสร็จฉันแน่ เฮ้ยน้ำฝนมีอะไรให้ดูอ่ะ
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ ดำก็ดำ
อุ๊ยอะไรอ่ะ ก็คือว่าแบบอ้วนมาก
แล้วทำไมถ่ายอะไรบิดๆอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ให้ดูหรอก
อะไรนี่
ฟ้าใสดูสิมีคนเอาแกไปบูลลี่ด้วย
ใช่เหรอ ฉันไปทำอะไรให้เขาเนี่ย อุ๊ยทำเป็นสามออย
เฮ้ยฟ้าใส เธอคิดจะทำอะไร
ฉันเป็นแค่ตัวฉันเครียดมากเลยเธอ
ไม่เป็นไรเธอลงมาก่อน
ไปปรึกษาครูไหม
เธอลงมาก่อน ไม่เป็นไรนะฟ้าใสไม่เป็นไรนะ
ฉันจะทำยังไงดี
ไปปรึกษาครูดูไหมเราไปปรึกษาครูดู
ฉันไม่กล้าปรึกษาใครเลย
เดี๋ยวพวกเราพาไป
ไปหาครูกันดีกว่า
ครูคะพอดีพวกหนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ
มีอะไรคะ เรื่องอะไร
คือว่ามีคนเอารูปหนูไปประจานไปบูลลี่อะค่ะ
ใคร
เขาชื่อน้ำฝนค่ะ แล้วก็เห็นว่าอีกคนหนึ่งชื่อเมลอะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวครูประกาศให้มา นะโอเคไหมขอเชิญเด็กหญิงน้ำฝนและเด็กหญิงเมลมาพบครูเดี๋ยวนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
ฟ้าใสเราขอโทษนะที่เอารูปเธอไปตัดต่อเดี๋ยวเราลงโทษให้นะ
มานี่
ไม่เป็นไรเลย
ใครเป็นคนโพสต์บูลลี่เพื่อน
หนูเองค่ะ หนูเป็นคนโพสต์บูลลี่เพื่อนหมดเลยค่ะ
น้ำฝนจะทำหน้ามันดีๆสิเป็นเพื่อนห้องเดียวกันไม่ต้องมานิสัยกันด้วยฮะ
ขอโทษค่ะ
เป็นเพื่อนห้องเดียวกันหัดรักกันบ้างไม่ใช่มาทะเลาะกันเรื่องอะไรแบบนี้ เมลกับน้ำฝนขอโทษฟ้าใส
ฟ้าใสเราขอโทษนะ
น้ำฝนวางโทรศัพท์ฟังครูบ้างขอโทษเพื่อน
ขอโทษนะฟ้าใส ไม่เป็นไร เข้าใจ
ฟ้าใสให้อภัยเพื่อนไหม
ให้อภัยเพื่อนค่ะ
โอเค เดี๋ยวนี้ก็อยู่กันอย่างสงบนะอย่ามีเรื่องกันนะโอเคไหมรักกัน ครูฝากแค่นี้แหละ กอดกันเร็วจะได้รักกันกอด มากอดกันสิ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหนังสั้นเรื่องเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นอบูลิจี้ค่ะ ข้อคิดของเรื่องนี้คือเราไม่ควรที่จะเอาภาพคนอื่นไปตัดต่อ หรือไปโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ เป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างมากเลย แล้วเรื่องการบูลลี่เราไม่ควรที่จะไปบูลลี่คนอื่นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เขาเศร้าเครียดคิดมากจนถึงอาจจะฆ่าตัวตายได้นะคะ หนูหวังเป็นอย่างมากว่าละครเรื่องนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ